สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอน เฟมิลี่นะคะ สวัสดี FC วันพุธ นะคะวันนี้ก็เป็นวันพุธ ที่ 10 11อะไรเนาะพี่น้องเดี๋ยว วันนี้ก็เป็นวันพุธที่14เอ้ย นะวันนี้ก็เป็นวันพุธที่14แล้วนะคะ มินน้อยตื่นหรือยังเนาะมินน้อยตื่นหรือยังลูก เมน มินน้อยตื่นหรือยังอ่ะแม่คำใสพ่อฟื้นเดินทางกลับมาแล้วนะคะ นี่ค่ะรถนะคะก็มีไทยมันดอกเด้อนะคะ นะนี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ เบ๊ะ โอ้อีเบ๊ะกลับมาแล้วเบ๊ะ เบ๊ะมีอะไรมา เบ๊ะมาแล้ว อ่ะ แม่คำใสพ่อฟื้นนะคะก็ เดินทางมาถึง เมื่อคืนนี้นะคะ เดินทางมาถึงเมื่อคืนนี้ นะคะนี่ค่ะรถนะคะ ได้ยินเสียงอยู่นะเมื่อคืนอีเบะมา
มาแล้วมาแล้วค่ะ
มาถึงตอนไหนเบะ
มาถึง 2 ทุ่ม
มาถึง โอ้นี่นะ FC เจ้าของตลาด
เจ้าของตลาด
<laughs>
ลูกเอาหน่อไม้ไปนี่
อ่ะ
จะเอาไหมหน่อไม้นี่
อ๋อเอาอยู่แต่ไม่ต้องเอาหลายถุงนะ
เอา2 ถุงนี่แหละคอยเอามาฝาก
โอ้ย
เออ
ดูอีเบะเอา
อีแม่ไปหาเองได้นี่
หน่อไม้มาให้2 ถุงขอบพระคุณค่ะ
เออหาให้ลูกสาวเอาไปต้ม
โอ้ยดูนะคะ
เนี่ยเออเนาะ
จ้ะ
เออนี่แหละสองหน่อ
โอ้โห FC เยอะมากเลยดู
สองถุงนี่
<laughs> เยอะมาก
หน่อสูงมันจะอยู่
ปาด
ข้างนี้ เอ อเนี่ย
นะ
หน่อสูงหน่อน้อยหน่อต่ำเขาเรียกว่าเอาไปผัด
เออ เอา
ต้มแล้ว
อ๋อผัดก็ได้ต้มก็ได้จิ้มก็ได้เนาะ
แต่ต้มต้มต้มแล้วผัดอันตัวอ่อนๆที่กำลังออก
อ๋อค่ะ
อันนี้มันยาวแล้วต้องต้มแล้วกิน
เออ อันนี้ต้มกิน
เออ อันนี้ผัดก็ได้หรือกินก็ได้แล้วแต่
อ๋อค่ะ โอเค โอเคค่ะแม่
<coughs> เอามาฝากลูกสาว
ขอบคุณแม่มากเลยนะคะจ้ะ มาถึงดึกไหม
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
จ้ะ
ค่ะก็ดีใจกับแม่ด้วยนะ เออเพราะว่า
<laughs> ที่ได้ตลาดให้เขา นั่งเฝ้าบ้านแล้วบัดนี้
ไม่คือแม่ทำอย่างเงี้ยถูกแล้ว คือแม่ทำเงี้ยถูกแล้วเพราะว่าหนึ่งมันจะได้มีคนดูแลบ้านด้วย
นั่นแหละ
คืออยู่ตรงนั้นมันคึกคักมากคือเข้าไปดูคลิปทุกคนเลย
<laughs> เออ
บรรยากาศดีมากแล้วมันเป็นทางผ่านด้วย
ใช่
แล้วมันต่อไปนะ ถ้ามีของขายหลากหลายเนี่ยตรงนั้นน่ะ โอ้โฮ รับรองใครผ่านมาก็ต้องแวะซื้อ
นั่นแหละเขาก็ว่าจะมาเต็มนั่นแหละแต่เขายังไม่เตรียมเขาบอกว่า
อืม เออ จ้ะ
เดี๋ยวถอนหญ้าก่อนอะไรก่อนก็แล้วแต่ทำแล้วใครอยากมานั่งก็มานั่ง
เออ
แล้วก็ดูแลบ้านให้ด้วยกวาดให้ด้วยหลังนั้นนะ
เออ ค่ะ แล้วแม่ก็ขายเสื้อผ้าของแม่ด้วยไง
<laughs> แม่ยังไม่ได้ไปขายแม่
เออ อ้าว เหรอ
เอออีกเรื่องมันจบนู้นแม่ถึงไป
เออ อ๋อ นึกว่าแต่ฝากลูกชายขาย
เออลูกชายน่ะเขาฝากคนที่น้าสาวเขาคือญาติห่างๆหลานแม่นี่แหละ
สักนิดหน่อย เออ อืม ค่ะ
ได้อะไรมาก็ฝากขายเอ
เออ ๆ
อให้ดูแลให้แล้วก็
อ๋อ
ดูแลบ้านตรงนั้นด้วยจะไม่ได้มีใครไปใครมาก็รู้น่ะนะอันนี้เรา
จ้ะ ค่ะ แม่เสี่ยดำตื่นยัง
ไม่รู้ ไปแล้ว
เสี่ยดำตื่นแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ เปิดตัวทายาทแล้ว เจ้าของตลาด <chuckles> กลายเป็นแบบคอนเทนต์ที่แบบว่า
<laughs>
คือแบบสนุกอะ ลุงก็แซว ป้าก็แซว
นะ
คือทุกคนแซวหมดนะคะ อ้าว ก็เป็นจริงไง
เออ
ก็เขาเป็นเจ้าของ ลูกชายเจ้าของที่เปิดตลาดไง
<laughs>
เออ มันก็เป็นเรื่องจริงนะ ใช่ไหม
เสี่ยแดงก็มาเสี่ยแดงได้เท่าไหร่เนาะแม่พีก็มาแล้วก็ช่างตั้มก็มาอ้าวพากันเอาคลิปเออนั่นแหละ
เออ ยอดวิวขึ้นหมดเลย เออ
แม่ดาเอาก็ยังมีเลย
นั่นแหละ เห็นไหม มีแต่คนได้
เนาะแล้ว
มีแต่พวกเรานี่ยังไม่ได้ไปเยือนตลาดเลย
เดี๋ยวไป
เราดูแต่ในคลิปเราก็รู้แล้วนะคะ เออ เห็นพี่พอลลี่
<laughs>
โอ้โฮ เหมาหน่อไม้ไปเยี่ยมญาติเยอะเลย
เออแล้วก็
นะคะ เออ
แบบว่าของแม่ออฟน่ะ <coughs> เจ้าของไม่อยู่น่ะถุงละ50อ่าสามถุงร้อยเลยแม่ขายให้เลยคนหาน่ะไม่มีสิทธิ์ขายเพราะว่าไม่มีอยู่ไม่อยู่แม่เลยขาย
โอ้โฮ โอ้ นี่ค่ะ
<laughs>
แม่กลับมาคราวนี้อิ่มเอิบมากเลยดู
จ้ะ
หน้าตาคือแบบไม่มีกังวลแล้ว มันมีแต่ความสุขนะ
เออ ใช
คือแม่มีแต่รอยยิ้มและมีความสุข
่
เพราะแม่ทำในสิ่งที่ถูกแล้ว
ถูกแล้วล่ะมีคนเฝ้าบ้านแล้ว
เออ <chuckles> นี่แหละคือประเด็น
<laughs> ประเด็นของจะไม่ได้หายอะไรจะไม่ได้หายต่อไปนี้
เออ มี
ก็เอาคนไปเฝ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ ก็มีคนดูแลลูกด้วยเนาะ
ใช่
ก็คือมีเพื่อนอะ
จ้ะ
เออ
แล้วเขาก็จะนอนอยู่นั้นคือให้เขาเลยห้องนั้น
จ้ะ
ทุกคนมาตลาด
เออๆ
มาวางแผงอันนั้นน่ะ
ค่ะ
คือมีห้องน้ำให้อาบมีส้วมให้แล้วก็มีห้องนอนด้วยมันอยู่ในตัวหนึ่งห้องให้เขาไปเลย
อืม อันนี้คือสาเหตุที่แม่เปิดตลาดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
แม่คิดนานหรือยังเนี่ยเรื่องเนี้ย แม่คิดนานหรือยังอะ
อืมมาคิดไม่นานนะคิดไม่นานเพราะว่ามันมีเรื่องจุกจิกจักแล้วก็โอ้โหมาคิดแล้วก็บอกว่า
อะ อืม
ลูกสาวที่อยู่สะเดา
เออ
ที่
เห็นตอนที่แม่จะกลับได้ข่าวว่ามีคนขโมยอะไรด้วย ใช่ไหม
<laughs> นั่นแหละ
อันนี้คือเปิดตลาดปุ๊บป้องกันคนขโมยด้วย
เออไม่มีสิทธิ์เลยทีนี้
เพราะว่า คนอยู่เยอะเนาะแม่เนาะ
เยอะ
เอออะ
แล้วก็มีคนนอนด้วย
นั่นเห็นไหม
เออ
อืม
ห้องแม่ก็ข้างเบิ้งหลังที่หนึ่ง หลังที่หนึ่งที่สองคือให้ คนมาขายของ
ค่ะ
สละให้หนึ่งห้อง
เออ
หลังที่สามก็ถ้าแม่ไปแม่ก็ขายของตรงนั้นน่ะ ที่ห้อยเสื้อผ้าที่มันมีกรง
จ้ะ อ๋อ
ล้อมรอบ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
ห้องที่หนึ่งที่สองให้เขา
ค่ะ
ห้องที่สามที่สี่ที่ห้าของแม่
อ๋อ
นั่นแหละแล้วแผงนั้นยกให้ใครจะมาบ้านไหนบ้านขัวสูงบ้านอะไร ผู้ใหญ่ดอนอะไร ผู้เมียคุณดอน
อืม
บ้านขัวสูงก็จะมาเขาจองล็อกข้างล่างนั้น
จ้ะเออเออเออ นั่น
นั่นแหละก็บอกว่าจองไปเลย
เออโอ้โห อืม
ให้ฟรีตลอดเลย ใครอยากขายขายเลย
อืม จ้ะ
เฝ้าบ้านให้
โอ
แค่นั้น
้ ค่ะค่ะโอ้สุดยอดมาก
ก็ได้สมใจแล้ว
แล้วแม่จะไปทำเหล็กทำโครงตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ยทำโครงนี้
แสดง แสดงว่าแอบไปทำ
ไม่ใช่ไม่ได้แอบก็บอกว่า ลูกที่แม่อยากได้ตลาดนะคือลูกสาวว่าแม่อยากได้อะไร งบประมาณอยู่120,000 จะให
เออเออ โอ้โห้
แม่
อืมอืม
แม่ก็บอกว่าแม่ ไม่ได้มาอยู่บ้าน แต่ว่ามัน
อืม
เดี๋ยวก็ของอันนั้นหายเดี๋ยวก็อันนี้ก็หายสงสัยว่าคนที่มาเก็บขยะบ่เขาขโมยเอา
อืม
ก็เลยว่าอย่างนี้เนาะก็เลยว่าให้แม่น้อย
อืม
แม่จะเอาเท่าไหร่นะเอาเจ้าว่าจะให้ของขวัญน่ะ ปีใหม่ปีเมยไม่เอาละเอาก่อนปีใหม่นี่ละเจ้าว่า120,000 130,000ก็แล้วแต่เขาก็เลยโอนมาให้
อ๋อ
ก็เลยไปจ้างช่างว่า
เออเออ
ไปคำนวณนะว่า
อืมอืม
เหล็กนี้ต่อออกมานี้เท่านี้เท่านี้
อืมอืม
<coughs> แล้วก็ มันก็เหลืออยู่20,000
จ้ะ
เหลือ20,000ที่นี้ก็เลยบอกว่า ช่างเจ้าจะเอาเท่าไหร่ ช่างก็ช่าง บ้านเก้าหลังนั้นน่ะ มีแต่เขาทำ
เออ
ก็เลยบอกว่ากันเองไม่เอาเท่าไหร่หรอก
เออ
เอา 7,000
อ๋อค่าชาค่า
7,000นะให้ทำ2 วันนะ
2 วัน
ถ้าไม่เสร็จ2 วันคือเจ้าทำฟรีนะ จะบอกให้
อืม
เขาก็บอกว่าโอเคครับแม่ ก็เลยทำ2
อืม
วันเสร็จไง
ค่ะเออโอ้โฮ
นั่นแหละมันก็เลยเคลียร์เอาหินเอาอะไรมาลงเรียบร้อย
เออ
ก็เลยวันอาทิตย์ก็เลย เริ่มขาย
ค่ะ
ครบ3 วันแล้ว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เงินทองทรัพย์สิน
อืม
แม่ก็มาลง
จ้ะ
3 วันแล้วก็มาเลย
เออๆ
ก็เอาเฮงให้เขา แล้วก็แล้วแต่เขาจะทำ ใครจะมาใครจะไปก็ให้ สาวย้อมคือยายแตงโมแหละหลานนั่นแหละลูกพี่ชายนั่นแหละ
อืม
ว่าคุมตรงนี้กับแม่ถินกกอกเนาะ
กกตูม
กกตูมแม่ถิน
<chuckles> แม่บุญถินอยู่กกตูม
แม่ถิน แม่บุญถิน <coughs> อยู่กกตูมเขาก็จองล็อกหนึ่ง
เออเออ
ก็ญาติกันนั่นแหละ ก็บอกว่า
ค่ะ
ถ้าใครมาก็ให้เจ้าดูแลเขา น้ำในเนี่ยก็อยู่ในห้องนี้แหละ
เออ
เปิดเอาอะไรเอาสะดวกสบายหมดไฟฟ้า
เออ โอ้แม่บุญถินก็สบายเลยตอนนี้ไม่เหงาแล้ว
ถ้าจะขาย แม่บุญถินน่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้900
โอ้ขายได้900เลย
หาหน่อไม้แล้วก็มีมะขามด้วยของเขาน่ะ
โอ้แกขยันนั่นน่ะเออ
มี มะขอด้วยมะขอน่ะ แกไปปีนเอาเองเด้อต้นมันเท่านั้นน่ะ
นั่น เห็นไหมแม่บุญถินขยัน
มะขอน่ะโอ้โหสุดยอด
อ่ะ
แล้วมีออเดอร์ด้วย
นั่นเห็นไหม
ออเดอร์ที่เขาสั่งมาจาก
ออเดอร์ เออ
กรุงเทพแล้วก็
นั่น
เชียงใหม่
โอ้โห
มันมีเคอ
สุดยอด
รี่เย็นด้วย
เอ้ยมีเคอรี่มาเย็นด้วยมารับ
<coughs> มารับของ
ต้มแล้วใส่ถุงซีลส่งเลย
ไม่ต้มก็ได้ลูก เพราะว่ามันเป็นเย็นเขาเอาสด
อ๋อ อ๋อ <chuckles>
คือไปส่งวันนี้พรุ่งนี้ได้รับถ้าอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ถ้าอยู่เชียงรายเชียงใหม่ก็วันต่อไป2 วัน
อืม
2 วัน3 วันถึงวันที่3 ถึงนะ
ค่ะ โอเค ก็ดีใจกับแม่เนาะนะคะได้ทำตามฝัน
จ้า สบายแล้ววันนี้สบายใจแล้วไม่ต้องห่วงบ้าน
หน้าตา หน้าตาผ่องใสแล้วนะคะโอเคขอให้กิจการรุ่งเรืองนะแม่นะ
<laughs> จ้า
ลูกก็อวยพรให้แม่กิจการรุ่งเรืองเขาเรียกว่าอะไรที่ทุกข์กังวลก็คลายไปเนาะแล้วก็
เอ อนั่นแหละ
เริ่มต้นสิ่งที่ดีๆเนาะแม่เนาะใกล้วันเกิดลุงแล้วนะคะจ้ะ
นั่นแหละ จ้า
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะขอบคุณแม่มากนะคะที่นำหน่อไม้มาฝากลูกนะคะเดี๋ยวก็จะไปต้มไปผัดไปอะไรทำอะไรกินนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
จ้า ก็คิดอยู่ในใจ ไปหาเองเด้อแม่ไปหาเองนี้แต่ไม่ทันเขาหรอก
จ้ะบ๊ายบายค่ะแม่แม่ยิ้มเลย
<laughs> บ๊ายบาย